ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KB Auto Review ช่องที่คุณจะได้ชมรีวิวสุดล้ำของเทคโนโลยีทางทหารและยานพาหนะยุคใหม่ ตั้งแต่รถยนต์สุดหรูรถถังอัจฉริยะจนถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัยและขีปนาวุธสมรรถนะสูงที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน และวันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับขีปนาวุธทหารไทยรุ่นล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์แห่งความภาคภูมิใจของวงการป้องกันประเทศไทยขีปนาวุธรุ่นนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่างกองทัพบก กองทัพอากาศ นักวิจัยทางกลาโหม และผู้พัฒนาด้านเทคโนโลยีในประเทศ โครงการนี้มีเป้าหมายเพื่อยกระดับศักยภาพการป้องกันประเทศ ลดการพึ่งพาชิ้นส่วนจากต่างประเทศ และสร้างระบบยิงที่ตอบรับต่อภัยคุกคามในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้มีชื่อโครงการภายในว่า เอ ที เอ็ม ไทย สองพันยี่สิบหก ซึ่งออกแบบให้ตอบโจทย์การใช้งานทั้งเชิงยุทธศาสตร์และกึ่งยุทธศาสตร์ ตัวระบบประกอบด้วยโครงสร้างตัวจรวดที่ใช้วัสดุคอมโพสิตและไทเทเนียมความหนาแน่นต่ำ แต่มีความแข็งแรงสูงทำให้ตัวจรวดมีน้ำหนักเบาและบินด้วยความเร็วสูงได้ไกลและเสถียร ด้วยแรงขับจากระบบเชื้อเพลิงแข็งสองขั้นตอนขีปนาวุธสามารถเร่งถึงความเร็วแมทห้าบวกภายในเวลาไม่กี่วินาที อาวุธนี้รองรับหัวรบหลายประเภทตั้งแต่หัวรบเจาะเกราะ หัวรบแรงระเบิดสูงไปจนถึงหัวรบ อี เอ็ม พี ที่ออกแบบมาเพื่อทำลายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของศัตรู โดยผู้ใช้งานสามารถเลือกหัวรบตามภารกิจ ระบบนำวิถีสมาร์ทผสาน จี พี เอส อินฟราเรดเรดาร์และ เอ ไอ ที่ปรับการบินแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถติดตามเป้าหมายเคลื่อนที่หลายเป้าหมายได้พร้อมกันในสภาพอากาศเลวร้ายทั้งกลางวันและกลางคืน ระบบนำนาวิเกชันมีความแม่นยำสูง และมีระบบแก้ไขเส้นทางอัตโนมัติหากมีการรบกวนคลื่นสัญญาณหรือแรงขับนอกคาด กรณีถูกก่อกวนตัวขีปนาวุธสามารถแก้ไขเส้นทางใหม่โดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องกลับไปศูนย์ควบคุม ส่วนระยะยิงสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอที่ครอบคลุมพื้นที่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ระบบส่งข้อมูลสองทิศทางช่วยให้ศูนย์ควบคุมสามารถรับข้อมูลสถานะของขีปนาวุธขณะบินได้แบบเรียลไทม์ ในด้านความปลอดภัยมีการเข้ารหัสแบบหลายชั้นเพื่อป้องกันการแทรกแซงจากภายนอก รวมถึงระบบ self-destruct หากมีการลักลอบยิงกลับหรือขีปนาวุธหลงทิศทางออกนอกบริเวณเป้าหมาย การยิงสามารถทำได้จากแพลตฟอร์มหลากหลาย เช่นรถบรรทุกลำเลียงระบบยิงรถยิงติดตั้งบนเรือรบหรือฐานยิงใต้ดินที่รับเฉพาะคำสั่งจากศูนย์บัญชาการโดยตรง ในส่วนขององค์การ support มีระบบตรวจวัดสถานะอัตโนมัติภายในฐานยิง เช่นอุณหภูมิความชื้นความสมบูรณ์ของหัวรบและสถานะเชื้อเพลิงระบบจะแจ้งเตือนเมื่อพบข้อบกพร่องหรือเวลาที่ต้องการบำรุงรักษา ช่วยลดเวลาการเตรียมยิงและเพิ่มความพร้อมของระบบสูงสุด การทดสอบภาคสนามทำในพื้นที่ห่างไกลของไทย โดยทีมทดสอบยิงขีปนาวุธได้รับผลชี้วัดความแม่นยำสูงกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ มีช่วงการยิงทดสอบในระยะสั้นระยะกลางและระยะไกลภายใต้สภาพลมแรงและภูมิอากาศหลากหลาย การตรวจจับเป้าหมายเคลื่อนที่ทั้งทางบกและทางน้ำ เช่นเรือขนาดกลางทีมประเมินพบว่าสามารถทำงานได้ในทุกสภาวะการใช้งานจริง โครงการนี้ถือเป็นเวทีให้วิศวกร นักวิจัย เอ ไอ และนักพัฒนาเทคโนโลยีไทยได้ทดลองและเรียนรู้การออกแบบระบบอาวุธที่มีมาตรฐานเดียวกับยุทธภัณฑ์ระดับโลก ประเทศไทยสามารถผลิตชิ้นส่วนภายในได้กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นระบบนำนาวิเกต ระบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือชิ้นส่วนโครงสร้างระดับสูง นับเป็นการพิสูจน์ศักยภาพของภาคอุตสาหกรรมและวิทยาศาสตร์ของไทยในเวทีโลก หากเปรียบเทียบกับขีปนาวุธของประเทศเพื่อนบ้าน ขีปนาวุธไทยรุ่นนี้มีจุดเด่นที่การผสาน เอ ไอ และระบบควบคุมที่ยืดหยุ่นผู้ใช้งานสามารถตั้งค่าภารกิจเป้าหมายได้ล่วงหน้า และปรับเปลี่ยน setting ก่อนยิงจริง หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนหัวรบจากระเบิดแรงสูงเป็น อี เอ็ม พี ได้ทันทีโดยไม่ต้องรื้อระบบยิงทั้งหมด ขีปนาวุธรุ่นนี้ยังเปิดโอกาสสำหรับการส่งออกในเวอร์ชั่นที่ใช้หัวรบฝึกหัด หรือรุ่นที่ไม่มีหัวรบจริงซึ่งหลายประเทศในภูมิภาคแสดงความสนใจ นอกจากนี้ยังมีข้อตกลงร่วมกับหน่วยงานกำกับดูแลด้านอาวุธระหว่างประเทศเพื่อให้การส่งออกเป็นไปตามมาตรฐาน วิดีโอที่คุณกำลังชมอยู่นี้จึงถือเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกก่อนใคร และเราหวังว่าจะทำให้ผู้ชมเข้าใจถึงขั้นตอน เบื้องหลังและศักยภาพของขีปนาวุธรุ่นนี้ได้อย่างครบถ้วน โดยสรุปขีปนาวุธ เอ ที เอ็ม ไทย สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่เครื่องมือทางการทหาร แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การเดินหน้าทางวิทยาศาสตร์ การพัฒนาเทคโนโลยีของคนไทยและอนาคตชัดเจนขององค์การป้องกันประเทศอย่างยั่งยืน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรีวิวนี้จนจบ อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นและกดติดตามช่อง เค บี Auto Review ของเราเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวเครื่องมือยุทโธปกรณ์รุ่นใหม่ๆและเนื้อหาเจาะลึกที่คุณหาได้ที่นี่เท่านั้น ขอบคุณครับ